ถ้าเด็กชายยากจนเพียงคนเดียว สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้ด้วยการช่วยเหลือหญิงเศรษฐีนีเพียงครั้งเดียว คุณอยากรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังคฤหาสน์หรูนั้นซ่อนความลับอะไรเอาไว้ และทำไมเด็กชายตัวเล็กๆคนนี้ ถึงต้องเผชิญกับค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม เด็กชายชื่อภพอาศัยอยู่ในสลัมเล็กๆ ริมคลองที่น้ำขุ่นข้น และมีกลิ่นเหม็น บ้านของเขาทำจากไม้เก่าๆที่ผุพัง และเสียงลมพัดผ่านรอยแตกดังหวิว ทุกเช้าเขาจะเดินเท้าเปล่าบนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยเศษแก้วและฝุ่น เสียงรถยนต์หรูวิ่งผ่านถนนใหญ่ไม่ไกลนักทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกของตนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันหนึ่งพบเห็นหญิงสาวผู้มั่งคั่งแต่งกายหรูหราขับรถเข้ามาในซอยแคบๆ เสียงล้อรถสะดุดกับหลุมที่เต็มไปด้วยน้ำสกปรก ทันใดนั้นรถหรูหยุดกระทันหันเพราะมีสุนัขจรจัดวิ่งตัดหน้า หญิงสาวตกใจจนทำกระเป๋าถือที่มีของมีค่าหล่นลงน้ำ พบรีบวิ่งไปโดยไม่สนใจว่าขาของตนจะถูกน้ำขุ่นกัดกินจนคัน กลิ่นเหม็นจากคลองตีขึ้นจมูกจนแทบหายใจไม่ออก มือเล็กๆของเขาล้วงลงไปในน้ำมืดทึบที่เย็นจัด และมีเศษขยะลอยวน หัวใจเต้นแรงเพราะกลัวว่าจะมีงูหรือของมีคมซ่อนอยู่ข้างใน ในจังหวะที่เขาดึงกระเป๋าขึ้นมาน้ำหนักของมันทำให้ร่างกายโอนเอ็น และเกือบล้มลงไปทั้งตัว หญิงสาวร้องเสียงหลงเมื่อเห็นเด็กชายตัวเล็กเสี่ยงชีวิต เพื่อหยิบกระเป๋าให้เธอ ดวงตาของภพมองขึ้นไปเห็นแสงไฟ จากโคมถนนสะท้อนกับใบหน้าที่สั่นสะท้านของหญิงสาว มือของเขาสั่นไม่หยุดเพราะหนาว และเพราะความกลัวที่ยังไม่หายไป หญิงสาวยื่นมือมารับกระเป๋าดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยความประหลาดใจ และสั่นไหวอย่างที่เขาไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน เสียงเครื่องยนต์ที่ยังติดค้างอยู่ดังแผ่วๆท่ามกลางความเงียบที่กดดันบรรยากาศรอบตัว ความรู้สึกอึดอัดแทรกซึมเข้ามาในใจของภพเมื่อเขารู้สึกว่าชีวิตของตนอาจเปลี่ยนไปจากเหตุการณ์เล็กๆตรงหน้า หญิงสาวก้าวลงจากรถรองเท้าส้นสูงของเธอกระทบกับพื้นซีเมนต์เปียกชื้น สายตาของเธอจับจ้องเด็กชายที่ยืนเปียกปอนอยู่ตรงหน้า เสียงฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมากลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นคลองเหม็นชวนให้รู้สึกอึดอัดยิ่งกว่าเดิม หญิงสาวพูดเพียงเบาๆว่าขอบใจนะเด็กน้อย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของภพเหมือนถูกบีบรัดแน่นทั้งหวังทั้งกลัว และทั้งไม่เข้าใจว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เสียงฝนโปรยหนักขึ้น หยดน้ำเย็นไหลลงมาตามเส้นผมของภพจนเสื้อผ้าที่ขาดเก่าแนบติดกับร่างกายผอมบาง หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้จนเขาสามารถได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำหอมราคาแพงตัดกับกลิ่นเน่าของคลอง หัวใจของภพเต้นทีแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาไม่เคยยืนใกล้คนที่ดูสูงสัก และมีรัศมีจับเช่นนี้มาก่อน แววตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยความซับซ้อนทั้งสงสัยทั้งซาบซึ้ง และเหมือนกำลังค้นหาบางสิ่งในตัวเด็กชาย เธอเอื้อมมือมาลูบแขนของภพเบาๆราวกับต้องการให้แน่ใจว่าเด็กชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือคนจริงไม่ใช่ภาพลวงตา ความอบอุ่นจากปลายนิ้วที่สัมผัสตรงผิวหนังทำให้ภพรู้สึกเหมือนมีไฟแผ่วๆลุกขึ้นในอก ทันใดนั้นเสียงแตรรถดังลั่นจากด้านหลังรถหรูอีกคันวิ่งเข้ามาในซอยแคบ เสียงยางบดกับน้ำเจิ่งนองทำให้ทุกอย่างตึงเครียดขึ้น หญิงสาวหันไปมองแต่สายตาของเธอกลับวกกลับมาที่ภพราวกับไม่ต้องการปล่อยให้เขาหลุดหายไป เธอเอ่ยถามชื่อเขาด้วยเสียงนุ่มที่ฝ่าฝนกระทบโสตประสาทชัดเจน ฉันชื่อภพครับเขาตอบด้วยเสียงสั่นๆ และก้มหน้าไม่กล้าสบตานาน หญิงสาวยิ้มเล็กน้อยราวกับได้ยินบางสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้ง เสียงฟ้าร้องดังครืนสั่นสะเทือนเหมือนสะท้อนความไม่แน่นอนในชะตาของเด็กชาย ภพยืนตัวแข็งรู้สึกหนาวจนริมฝีปากสั่น แต่ในใจกลับร้อนรุ่มด้วยความหวังประหลาด หญิงสาวเรียกคนขับรถของเธอออกมาเขารีบกางร่มเดินเข้าหา เธอหันกลับมาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและแผ่วเบา ขึ้นรถกับฉันสิ คำพูดนั้นทำให้ร่างของภพแข็งค้างราวกับโลกหยุดหมุน สายตาของเขากวาดไปที่บ้านเก่าๆริมคลองเสียงลมพัดไม้ผุจนดังเอียดเหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อ กลิ่นเน่าและเสียงน้ำซัดตลิ่งสกปรกยังคงวงเวียนไม่เลือนหาย เขาหันกลับมามองหญิงสาวใบหน้าที่เปียกฝนของเธอส่องแสงสะท้อนจากไฟถนนเหมือนภาพที่อยู่เหนือเอื้อม ความรู้สึกประหลาดจู่โจมเข้ามาทั้งกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งคุ้นเคยทั้งตื่นเต้นที่จะได้ก้าวออกจากโลกเดิม เสียงฝนกระหน่ำลงแรงขึ้นทุกทีราวกับเร่งให้เขาตัดสินใจ มือเล็กๆของภพกำแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบไม่อาจยืนอยู่กับที่ ในวินาทีนั้นโลกภายนอกเต็มไปด้วยความอึดอัด และเสียงฝนที่กดดัน เขาสูดลมหายใจลึกจนเจ็บอกก่อนจะก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวที่เดินเข้าใกล้รถหรูทำให้กลิ่นน้ำหอมของหญิงสาวแทนที่กลิ่นเน่าของคลอง เสียงฝนที่เคยดังอึกทึกเหมือนถูกกลืนหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นก้องอยู่ภายใน หญิงสาวยกมือปัดน้ำฝนจากผมของเด็กชาย และรอยยิ้มอ่อนโยนก็เผยขึ้นบนใบหน้า แต่ในรอยยิ้มนั้นมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่บางสิ่งที่ทำให้ภพรู้สึกทั้งอบอุ่น และหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน เสียงประตูรถหรูเปิดออกช้าๆ แสงไฟในห้องโดยสารส่องวาบออกมาท่ามกลางความมืดและฝนตก ภพก้าวเท้าอย่างระมัดระวังพื้นรองเท้าของเขาเต็มไปด้วยโคลนและน้ำสกปรก เขากลัวว่าจะทำให้เบาะสะอาดเปื้อนแต่หญิงสาวกลับโบกมือเบาๆ เป็นสัญญาณให้เขาไม่ต้องกังวล ทันทีที่เขานั่งลงกลิ่นหนังใหม่ และน้ำหอมภายในรถตัดกับกลิ่นกายของเขาเองจนรู้สึกแปลกแยก เสียงประตูปิดดังปังราวกับตัดเขาออกจากโลกเก่าๆที่เคยอยู่ ฝนยังคงตกหนักแต่ตอนนี้เสียงของมันเหมือนอยู่ไกลออกไป หัวใจของภพเต้นแรงไม่หยุดเขามองรอบตัวอย่างตื่นตะลึงกับแสงไฟเครื่องเสียง และสัมผัสของเบาะที่นุ่มกว่าที่เคยนั่งมาในชีวิต หญิงสาวนั่งเคียงข้างดวงตาจับจ้องเขาราวกับกำลังพิจารณาอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้ง เธออยู่ที่ไหนเธอถามเสียงเรียบแต่ในน้ำเสียงมีทั้งความเอ็นดูและความสงสัย ภพกลืนน้ำลายเสียงในลำคอแห้งผาก ผมอยู่ริมคลองครับบ้านผุๆหลังเล็กๆ หญิงสาวพยักหน้าเบาๆแล้วหันไปมองนอกหน้าต่าง แสงไฟจากถนนวิบวับสะท้อนเข้าตาทำให้ใบหน้าของเธอดูทั้งอ่อนโยนและลึกลับ รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากซอยแคบเสียงเครื่องยนต์เงียบเรียบแต่ทรงพลัง พบหันกลับไปมองข้างหลัง ภาพบ้านไม้ที่เอียงจะพังริมคลองมืดๆและเสียงหมาเห่าก้องเลือนหายไปเรื่อยๆ ความรู้สึกเหมือนกำลังทิ้งทั้งชีวิตเก่าๆไว้ข้างหลังทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง หญิงสาวยื่นผ้าเช็ดหน้าเนื้อนุ่มให้เด็กชายรับมาอย่างเก้ๆกังๆ และเช็ดหน้าที่เต็มไปด้วยคราบโคลน ความอบอุ่นในดวงตาของเธอทำให้เขาสับสน มันไม่ใช่สายตาที่เคยเห็นจากใครไม่ใช่สายตาที่คนในสลัมจะมอบให้กัน รถเคลื่อนเข้าสู่ถนนใหญ่แสงไฟสว่างไสวตัดกับความมืดฝนพรำ พบเห็นตึกสูงระฟ้าเป็นเงาทะมึนกลางหมอกฝน โลกใหม่ค่อยๆเปิดเผยตรงหน้าแต่กลับทำให้เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่น หญิงสาวเอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงมั่นคง จากนี้ไปเธอไม่จำเป็นต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกแล้ว คำพูดนั้นแทงลึกเข้าหัวใจพบเหมือนมีใครจุดไฟสว่างขึ้นในความมืด แต่ไฟดวงนั้นก็นำมาซึ่งเงาลึกลับที่เขายังไม่เข้าใจ ดวงตาเล็กๆของเขาเบิกกว้างเขามองหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยความสงสัยปนกลัว หญิงสาวหันกลับมามองเขาแล้วรอยยิ้มบางเบาก็ปรากฏขึ้น ท่ามกลางความเงียบเสียงเครื่องปรับอากาศ และเสียงฝนที่กระทบกระจกคือสิ่งเดียวที่ดังชัด หัวใจของเด็กชายเริ่มสั่นไหวเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังพลิกผันไปสู่สิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้ แต่อะไรบางอย่างในแววตาของหญิงสาวก็บอกให้เขาเตรียมใจไว้ เพราะสิ่งที่รออยู่ข้างหน้ามิใช่เพียงความอบอุ่นหรือความมั่งคั่ง แต่มันคือบททดสอบที่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตและจิตใจของเขาไปตลอดกาล รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนส่วนตัวที่ทอดยาวอย่างเงียบสงบ สองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่เรียงรายราวกับแนวทหารเฝ้ายาม ไฟส่องสว่างสีขาวนวลเรียงเป็นระเบียบทอดไกลไปจนถึงคฤหาสน์หลังมหึมา พบมองตาค้างร่างเล็กสั่นสะท้านเหมือนร่างกายไม่อาจรับมือกับภาพตรงหน้าได้ กำแพงสูงตระหง่านประดับด้วยเหล็กดัดหรูหราประตูอัตโนมัติ ค่อยๆเลื่อนเปิดออกอย่างเงียบงัน เสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำทำให้ทุกสิ่งดูยิ่งใหญ่ และน่ากลัวมากขึ้น เมื่อรถเคลื่อนตัวเข้าไปพบเห็นน้ำพุหินอ่อนกลางลานที่สว่างไสวด้วยไฟนับสิบ หยดน้ำกระเซ็นเป็นประกายเหมือนเพชรรบร่างพราวกลางความมืด หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนเลือดสูบฉีดขึ้นมาที่ขมับ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตนเองจะได้ยืนอยู่ในสถานที่เช่นนี้ รถหยุดนิ่งหน้าบันไดหินอ่อนสูงตระหง่าน ประตูรถเปิดออกลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ถูกปลูกเรียงรายเต็มสวน พบก้าวเท้าลงอย่างเก้เก้กังกัง ฝ่าเท้าเปียกชื้นเหยียบลงบนพื้นสะอาดจนรู้สึกผิด หญิงสาวก้าวนำขึ้นบันไดหินอ่อนที่ทอดยาวไปยังประตูใหญ่ เสียงส้นสูงของเธอกระทบหินก้องสะท้อนในความเงียบ พบเดินตามอย่างหวั่นใจร่างเล็กมองซ้ายขวาเห็นเสาหินอ่อนสีขาวสลักลวดลายวิจิตร เมื่อประตูบานใหญ่เปิดออกแสงไฟอุ่นจากโคมระย้าส่องลงมาจนเขาต้องหรี่ตา ห้องโถงกว้างใหญ่เผยให้เห็นพรมหนานุ่มลายละเอียดเฟอร์นิเจอร์แกะสลัก และภาพวาดบนผนังที่ดูมีชีวิต ทุกสิ่งในสายตาเขาเหมือนเป็นโลกอีกใบที่ไม่เกี่ยวข้องกับความจริงที่เคยรู้จัก หญิงสาวหันมายิ้มบางๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ตั้งแต่วันนี้เธอจะอยู่ที่นี่ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจภพยืนนิ่งมือสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ เสียงนาฬิกาลูกตุ้มดังตึกตักเป็นจังหวะหนักแน่นก้องกังวานในห้องโถงราวกับตอกย้ำชะตากรรมใหม่ หญิงรับใช้ในชุดสีเข้มสองสามคนเดินออกมาจากทางเดินด้านข้าง สายตาของพวกเธอจ้องมาที่ภพอย่างเย็นชา และเต็มไปด้วยความสงสัย หนึ่งในนั้นเอ่ยเบาๆแต่ชัดเจนเด็กคนนี้เหรอคะคุณผู้หญิง หญิงสาวพยักหน้าโดยไม่หันกลับมามอง รอยยิ้มอ่อนโยนที่เธอมอบให้ภพเมื่อครู่หายไปกลายเป็นสีหน้าสงบเย็นที่อ่านไม่ออก ภพรู้สึกเหมือนโลกที่เพิ่งเปิดประตูให้เขาไม่ได้มีเพียงความหรูหราและอบอุ่น แต่ยังมีเงามืดบางอย่างซ่อนอยู่ในทุกมุมห้อง เขายืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับ แต่กลับรู้สึกตัวเล็กและอ้างว้างมากกว่าที่เคย เสียงลมจากหน้าต่างสูงพัดผ้าม่านยาวโบกสะบัดเหมือนเงามนุษย์กำลังจ้องมอง ความหนาวเย็นแผ่วเข้ามาในกระดูกสันหลัง หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่กลับมานุ่มอีกครั้ง คืนนี้พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปดูทุกอย่าง ภพกลืนน้ำลายร่างกายแข็งทื่อเขาไม่กล้าปฏิเสธ แต่ในใจลึกๆเขารู้สึกได้ว่าทุกย่างก้าวที่เขาเดินเข้ามาในคฤหาสน์แห่งนี้กำลังพาเขาไปสู่ชะตาที่ทั้งหรูหราและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน คืนแรกในคฤหาสน์เริ่มต้นด้วยความเงียบสงัด หญิงสาวพาเด็กชายขึ้นบันไดหินอ่อนสูงชันแสงไฟ จากโคมระย้าส่องสะท้อนเงาของทั้งคู่ทอดยาวไปตามผนัง เสียงฝีเท้าเล็กๆของภพกระทบพรมหนานุ่มแต่กลับดังก้องในหูเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุด ประตูห้องนอนบานใหญ่ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นเตียงสี่เสาสูงใหญ่ ผ้าม่านบางสีขาวพลิ้วไหวราวกับเมฆ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้สดลอยอวนตัดกับกลิ่นเน่าในชีวิตเก่าที่เพิ่งทิ้งไว้เบื้องหลัง หญิงสาวหันมายิ้มบางๆ และเอ่ยเสียงนุ่ม นี่คือห้องของเธอตั้งแต่คืนนี้ไปเธอไม่ต้องกังวลเรื่องอดอยากอีกแล้ว ภพก้าวเข้าไปในห้องด้วยความลังเล พรมใต้เท้านุ่มลึกจนเขาแทบไม่เชื่อว่ามีสิ่งเช่นนี้จริง เขายกมือแตะผ้าปูเตียงสีขาวสะอาดความเย็นของผ้าไหมทำให้ร่างเล็กสั่นวูบ หญิงสาวมองเขาเงียบๆแววตาอ่อนโยนผสมความลึกลับที่อ่านไม่ออก จากนั้นเธอเอ่ยเพียงว่าพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้เธอจะได้เรียนรู้โลกใหม่ แล้วหญิงสาวก็เดินจากไปประตูบานใหญ่ปิดลงด้วยเสียงทุ้มหนัก ความเงียบเข้าครอบงำห้องหรูหราทันที ภพยืนอยู่กลางห้องใจเต้นแรงเหมือนกำลังติดกับอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของตนเอง เขาหันมองรอบๆเห็นตู้เสื้อผ้าแกะสลักลวดลายทองเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นส่องประกายสะท้อนแสงไฟ แต่ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกแปลกแยก เด็กชายเดินไปยังหน้าต่างสูงใหญ่ ลมเย็นพัดม่านสีขาวปลิวเบาๆ เขามองออกไปเห็นสวนกว้างไกล และน้ำพุที่ยังคงพ่นน้ำระยิบระยับใต้แสงไฟ ทุกอย่างงดงามเกินจริงแต่ความงามนั้นกลับทำให้เขาหวั่นใจ เมื่อกลับไปที่เตียงเขาล้มตัวลงบนที่นอนนุ่ม เสียงหัวใจยังเต้นแรงจนแทบไม่อาจหลับตา เวลาผ่านไปความเงียบกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงบางอย่าง เสียงนาฬิกาลูกตุ้มจากโถงใหญ่ดังเข้ามาเป็นจังหวะหนักแน่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะดุ้งคือเสียงฝีเท้าเบาๆเหมือนมีใครเดินอยู่หน้าห้อง เงามืดปรากฏบนรอยแสงไฟที่ลอดเข้ามาจากช่องประตู พบกลั้นหายใจร่างเล็กขดอยู่ใต้ผ้าห่มหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงฝีเท้าเคลื่อนช้าๆหยุดอยู่ตรงหน้าประตูราวกับมีใครกำลังยืนฟัง เวลาผ่านไปนานแต่ประตูไม่ถูกเปิดออก ในที่สุดเสียงฝีเท้าก็ค่อยๆเลือนหายไปในความเงียบ แต่ความรู้สึกอึดอัดยังคงเกาะแน่นในอกเด็กชาย เขาพยายามข่มตาหลับ แต่ทุกครั้งที่ลืมตาเขากลับเห็นเงาของม่านที่ไหวไปมาเหมือนร่างคนกำลังเคลื่อนไหว เสียงลมพัดลอดหน้าต่างดังคลืดคราดเหมือนเสียงกระซิบ พบยกผ้าห่มขึ้นคลุมศีรษะร่างกายสั่นเทิม หัวใจเขารู้ดีว่าคฤหาสน์แห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงความหรูหราและความเอ็นดูจากหญิงสาว แต่ยังมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด บางสิ่งที่ทำให้คืนแรกของเขาเต็มไปด้วยความกดดัน และความหวาดกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงนาฬิกาลูกตุ้มยังคงดังตึกตักเป็นจังหวะ แต่ในความเงียบนั้นพบเริ่มได้ยินเสียงอื่นที่แทรกเข้ามา เสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆลอยมาตามลมจากทางเดินยาวนอกห้อง เด็กชายเบิกตากว้างแม้ผ้าห่มจะคลุมหัวแต่เสียงนั้นก็ยังลอดเข้ามาชัดเจน เขาพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่เสียงลมพัด แต่ยิ่งตั้งใจฟังก็ยิ่งแน่ใจว่าเป็นเสียงคนจริงๆ เสียงนั้นแผ่วบางเหมือนเรียกชื่อใครสักคนซ้ำแล้วซ้ำเล่า พบลุกขึ้นนั่งหัวใจเต้นแรงจนอกสั่น เขาเดินช้าๆไปที่ประตูมือเล็กๆวางลงบนลูกบิดที่เย็นเฉียบ แต่ก่อนจะเปิดออกเขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากชั้นล่าง เสียงฝีเท้าเป็นจังหวะสม่ำเสมอเหมือนมีใครกำลังลาดตระเวนอยู่ในความมืด พบรีบถอยหลังหันกลับไปที่หน้าต่าง เขาดึงม่านเปิดออกเล็กน้อยมองลงไปที่สวนเบื้องล่าง แสงไฟจากเสาไฟกลางสวนยังคงส่องสว่างแต่ท่ามกลางแสงนั้น เขาเห็นร่างสูงใหญ่ของชายในชุดสีดำยืนอยู่ใกล้น้ำพุ ร่างนั้นไม่ขยับแต่กลับเงยหน้าขึ้นราวกับกำลังจ้องมองตรงมาที่เขา พบผงะถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขารีบปิดม่านแน่นพิงหลังกับผนังแล้วหอบหายใจถี่ ขณะเดียวกันเสียงกระซิบที่ได้ยินก่อนหน้านี้กลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนมาจากในห้องเสียเอง เสียงนั้นเบาเสียจนแทบแยกคำไม่ได้แต่ชัดเจนพอ จะทำให้เลือดในกายเย็นวาบ พบเหลียวซ้ายมองขวาดวงตาสั่นไหว ทุกเงาที่ทาบอยู่บนผนังเหมือนกำลังขยับเคลื่อนไหวเอง เขารีบวิ่งกลับไปที่เตียงดึงผ้าห่มขึ้นคลุมตัวอีกครั้งแต่ความกลัวกลับยิ่งทวีคูณ เพราะทันใดนั้นเองเขารู้สึกได้ถึงแรงกดเล็กน้อยที่ขอบเตียง เหมือนมีใครนั่งลงอยู่ตรงปลายเท้า พบแข็งทื่อหายใจไม่ออกกล้ามเนื้อทุกส่วนเกร็งแน่น เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว ความเงียบปกคลุมชั่วขณะก่อนเสียงหายใจเบาๆดังขึ้นข้างหู เด็กชายสะดุ้งสุดตัวดึงผ้าห่มออกทันที แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในห้อง เพียงแต่ผ้าม่านยังคงไหวทั้งที่หน้าต่างถูกปิดแน่น เสียงลูกตุ้มดังถี่ขึ้นราวกับเร่งให้หัวใจเขาเต้นแรงตามจังหวะ ดวงตาของภพเริ่มพร่าเลือนด้วยความเหนื่อยและความกลัว สุดท้ายร่างเล็กก็ล้มตัวลงบนเตียงอีกครั้งหลับตาแน่นราวกับอยากหนีทุกสิ่งไป แต่ก่อนที่เขาจะหลับลึกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวอย่างชัดเจน เสียงนั้นคือเสียงของหญิงสาวที่พาเขามา นับจากคืนนี้เธอเป็นของฉัน คำพูดนั้นไม่ใช่เสียงจากปากจริง แต่ดังก้องในจิตใจจนทำให้ร่างเล็กสะดุ้งเฮือก ดวงตาเบิกโพลงน้ำตาเอ่อคลอ และในความมืดเขารู้แล้วว่าคฤหาสน์แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความลับที่น่ากลัว และเขาได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง โดยไม่อาจถอยหลังได้อีกแล้ว รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอ่อนที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ภพลืมตาตื่นด้วยดวงตาที่บวมแดงจากการนอนไม่เต็มตา เสียงนกร้องในสวนดังไพเราะ แต่สำหรับเขามันกลับแปลกแยก ประตูห้องถูกเปิดออกหญิงสาวก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น เธอถือถาดอาหารเช้าที่หอมกรุ่นมีทั้งขนมปังเนย และนมสดวางเรียงอย่างสวยงาม เธอคงเหนื่อยมากพักที่นี่สักพักแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะ เธอเอ่ยด้วยเสียงนุ่ม ภพนั่งนิ่งความหวาดกลัวจากเมื่อคืนยังคงติดตรึงในใจ แต่แววตาและรอยยิ้มของหญิงสาวกลับทำให้เขาอุ่นใจขึ้นทีละน้อย เขายกแก้วนมขึ้นจิบความหวานละมุนแผ่ซ่านไปทั่วลำคอ หญิงสาวนั่งลงข้างๆลูบศีรษะเขาอย่างอ่อนโยน จากนี้ไปเธอจะไม่ใช่เด็กชายที่ถูกทิ้งอยู่ริมคลองอีกต่อไปเธอคือครอบครัวของฉัน คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูใหม่ในหัวใจที่มืดหม่นของภพ เขาเงยหน้ามองหญิงสาวน้ำตาเอ่อคลอด้วยความตื้นตันและโล่งใจ แม้ความทรงจำจากคืนแรกจะยังคงหลอนอยู่แต่ในแววตาของเธอมีบางสิ่งที่ทำให้เขาเลือกเชื่อ เชื่อว่าโลกใหม่ที่รออยู่ตรงหน้านี้อาจไม่ใช่ความมืดแต่คือโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ภพยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกรอยยิ้มเล็กๆที่เปี่ยมด้วยความหวัง หญิงสาวหัวเราะเบาๆแล้วโอบกอดเขาไว้แน่น ท่ามกลางความหรูหราของคฤหาสน์และความลึกลับที่ยังคงซ่อนอยู่ เรื่องราวของเด็กชายผู้เคยยากจนจึงเริ่มต้นบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความรักความหวัง และการเดินทางไปสู่ชีวิตที่เขาไม่เคยกล้าฝันถึงมาก่อน